ก็สวัสดีด้วยนะครับผมทานี่ TOPONY นะครับผมก็มาอยู่กับเกม HON เหมือนเดิมนะครับ Hero of Newerth นะครับผมและตัวที่ผมเล่นก็ชื่อว่า Ichor นะครับเป็นสาย support นะครับแบบไม่มี damage นะยืนสู้ไม่ได้นะแบบ sup เพื่อนเพิ่มเลือดให้เพื่อนแบบล้าง buff ให้เพื่อนอะไรประมาณนี้แทงให้เพื่อนประมาณนี้นะครับผม และตัวเนี้ยสมัยก่อนที่ผมเล่นแบบประมาณสองปีที่แล้วอะสองปีสามปีที่แล้วอะ เออผมก็เล่นอยู่นะ มาเอาสีแหละ เอาสีแหละคืออะไรวะ เคเคเค มันบอกเหมือน อาร์ วี แหละ เฮ้ยเฮีย อันนี้ก็ถ้าผมปุ๊บ ถ้าผมกด skill นี้ปุ๊บ skill สองตึกมันก็จะเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะใช่เปล่าไม่รู้อะ เนี่ยกำหนดเป้าหมายเป็นพันธมิตรหรือศัตรูเพื่อกระโดดเข้าไปยังตำแหน่งและ รับ debuff มาสู่ตัวเองของ Ichor ทำความเสียหายเวทแก่หนึ่งร้อยโดยเป้าหมายโอเคสมมติถ้าไอ้นี่โดน buff อะไรถ้าผมเข้าไป skill ก็จะล้าง buff ให้ตัวนี้เลยใช่เปล่าวะ จริงๆจริงๆผมว่าอยากไปอยู่บนไว้แต่ว่า Scout มัน wind walk ไง เดี๋ยวมันจะความแตกแล้วผม skill สองไปใส่มันอะ นี่ไงกูใส่ไง ใส่ไง ใส่ไง มุดดินครับมุดดินครับมาดิมุดดินมา ใครหลุดเดเฮฝั่งนั้นหลุดโอ้ my god นายอย่าทำแบบนี้สิ ระวังนะเพื่อนระวังนะเพื่อน โอ้ย กดให้มันไป โอ้โหสวัสดีเสียอย่างรวดเร็วเลย ผมเข้าใจด้วยผมเข้าใจอ้าว ชิบหายแล้ว ผมว่าเข้าใจทั้งสองทีมเลยเพราะว่าแบบอีกทีมมันก็คงขี้เกียจรอเพราะมันรอห้องนานมาก เฮ้ยได้ปะได้ปะได้ปะ ได้หมดเลยนะเพื่อนได้หมดเลยนะเพื่อน ทีเดียวทีเดียว ตาย
ตายแอดแรกสองเลย
เป็นไง โทษวันที่ลาเพื่อน เอาชัวร์ skill ติดตัวส่งผลให้ทางเสียหายกายภาพโอเค เคลียร์ผม มาโอ้เรื่องเท้าเลยหูรวยจัดได้สองตัวรวยจัด
Guide me.
มาดิ เท่านั้นแหละ
นาน
เท่านั้นแหละ
นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
กลางหายนะเว้ยอ๋ออยู่นั่น
กลางเราอ่ะ
เออ
Guide me.
มาว่ามาว่าเปิดมาต้นเกมกูได้เลยอ่ะ
Where I am most needed.
เอาต้นไม้ไปกัด
I must protect the Legion. Where I am most needed. I must not fail.
มาดิ จิ้มเจาะจิ้มเจาะไง
So guide me.
ปึ๊บ
Through the blessing of soul.
เออหนึ่งทีท้วนไง เยี่ยผมลาคีปได้เยอะมากเลย แต่เทลิเทอร์ไม่ค่อยได้เลยโอ้โหมันอยู่หลังป้อมมันหมดเลยวะ
Where I am most needed.
ดึงคีปมาดึงคีปมาดึงคีปมา
With the land.
กลับก่อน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 เอาคีปไปไกล
Legion. Where I am most needed.
ปึ๊บ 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 นี่ไง ทิ้งนิ่มเลือดเข้าไป ติดบัฟด้วยติดบัฟกูก็น่ะ แม่งตีตั้งนาน
Soul, guide me.
เดี๋ยวมันออกมาบวกเลยนะ
เคเคเค
Most needed.
มันมันไม่เก่งสักนิดเลยไอ้อามาดอนตัวเนี้ย
ใช่ใช่มันดูดูบางไงไม่รู้อ่ะ
ไม่มันมันไม่ยอมมาสลัดผลสแต็กไว้ไง
อ๋ออ๋อมันมี stack ด้วยเหรอวะ
Where I am most
ไม่สลัดเรื่อยๆมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆไง
เฮ้ย ได้นะเพื่อนได้นะเพื่อน สวย
That ability is not
ตายแล้วมั้งตายพิษแล้วมั้งสวยสวยตายแล้วลอย เฮ้ยเราเรานี่มันคู่หูนรกจริงๆว่ะ
ใช่หรอกไอ้สองตัวนี้มันกาก
เฮ้ยเฮ้ยเราเก่งเราเก่งอย่าพูดกันดิ เราต้องพูดเราเก่งเว้ย
อามาดอนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้ปลายเกมมันอาจจะโหดก็ได้นะ ใช่ปลายเกมแบบ
ถ้าต้นไม่ได้นี่ปลายคงยากแล้วล่ะ
I must protect the Legion.
น่าจะว่ะ
I must not fail.
ปึ๊บ ปึ๊บ
I must protect the Legion.
อันตี้มันทำแบบเหมือนกลางวงล้อมไม่ใช่อะไรไม่รู้วะเมื่อกดใช้อย่างเกิดรอบตัวของ Ichor เป็นเวลาแปดวินาทีฮีโร่พันธมิตรในพื้นที่จะได้รับโบนัสความเร็วในการโจมตียี่สิบเพิ่มขึ้นอีกสิบตอนจำนวนฮีโร่ในพันธมิตรที่อยู่ในรัศมีด้วย
กดซื้อโล่สองอันทำไมวะเนี่ย
Must not fail. Flow with the
รอไว้ดิลองรอไว้ดิ
Where I am most needed. I must protect.
เว้ยแซนเบด
Fear not, for I will share your
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย เราไม่ของจริงอยู่แล้ว
บินเผามันเลยสู
โอเคสวยคนละตัว ด็อกเตอร์ไม่ต้องมาล่างหรอกเพื่อนแบบล่างเอาเรื่องเกินไง
The Legion. Through the blessing of Soul!
อาโซ
If I am steadfast, so will
แล้วก็ออกอันนี้ครับผมออกกันเวทดีกว่าวะ เรามาเต็มเลยอ่ะ
Flow with the land.
เต็มเลย
I must not
ออกกันเวทก่อน เฮียกูออกกันเวททำไมวะโอ้ฝั่งมันหลุดด้วยโอ้เฮีย กดการไอ้โปรเฟตนะครับผม รอครับรอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อนอย่างเดียว
เข้าปะทะตรงนี้
ไม่ยอมออกมาเลย
Soul, guide me.
แม่งมันโดนผมไปแบบสามตัวสองตัว แล้วนี่มันต้องออกอะไรต่ออีกวะ อ๋อการเวทนี่หว่านี่มันคือการเวทใช่ไหม แหมปกป้องการเวทเออใช่ถูกต้อง I know where we right now เฮ้ยอามาดอนมาว่ะ
Not fail.
โอ้
Purged! Foul desecrator! You face holy wrath!
ศัตรูหายไป
With the
เอาคาป้อมเลยนะ
I must not protect you, warrior!
หอคอยซุ่ม
หน้าตายแหละโดนพิษตายแหละ
เหลือแล้ว
ของกูก็ตายเนี่ย
โอ้โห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 
I must protect the Legion.
ฉันยังไม่ตาย โอ้
Fail.
Be purged!
บินเผามันเลยสู
ไอ้เหี้ย ผมว่าผมถึกแล้วนะ ออกกันเวทก่อนดีกว่า โอ้ยเชี่ยนี่มีอันนั้น วอร์ดดีกว่าวอร์ดดีกว่า
ห่วยมันแมนบ่
Now that I am in this state, would I be accepted if I were
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอาปลาเกาปลาเกามาเกา ไล่ละเกาเพื่อน
That ability is not ready.
เอาไปเลยอ้าว sorry เฮ้ยเกาเกาเกากูดีไป
I must protect the Legion where I am most needed.
เอา
เอาป่ะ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  อันติไม่มีว่ะ
ไม่มี skill สักอัน
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนไปแล้ว
เข้าก็เข้ามา
Protect the Legion. I will protect you!
นี่จะลาสักหน่อย เอาเรื่องมาตอนนี้ผมแบบซับดีจัดอะตายหนึ่งเองครับผมค่าสี่ดูเนาะซับอะไรค่าสี่โอ้เกินไปเปล่า เฮ้ยเฮียโป
I must protect the Legion.
ไอ้ทันเล่นโป
Where I am most needed.
ไม่บอดไปกูปักวอร์ดให้เพื่อนไม่ต้องห่วงนะกูปักวอร์ดให้
And
โอเคกูปักวอร์ดให้ไง
guide me. I
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
เอาใหม่แค่นั้นแหละถามใจดู
Protect the Legion. Where I am most needed.
เชื่อมันเยอะว่ะ
I must not fail.
มาคงได้กันเวละ ต่อไปออกนี่เลยเพิ่มเลือด
I must protect the Legion.
พร้อมเสมอเพื่อนต้องการ
Must not fail.
อายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
สวย
Where I am most needed.
เอาไหมเอาเลยนะเอาเลยนะเฮ้ยมาเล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 ย
Protect the Legion!
โอ้โห ตอนนี้น่าจะชนะแบบ ชิวๆ
หอคอยซุ่มมัน
แต่ฝั่งนั้นเขาแบบ
บ่เหลือแล้ว
ไม่ใช่คนเขาน้อยด้วยดิมันเล่นยากด้วยไงแล้วทีมผมมันน่าจะเล่นกันเก่งด้วยดูจากทรงพระรัตนาไตรอะไรเหี้ยแม่งเล่นเก่งจริง
เอาไหนต่อดีวะ
Fail. There are things the
แม่งเตือนหมดแล้วว่าไปล่างปะกลับเรียนเราเหอะ
most veteran soldiers afraid.
เฮ้ยดักได้นี่เอาไหมล่ะถ้าเพื่อนเอาผมว่าเอา
Guide me.
ไม่มี skill อ่ะ มี skill หนึ่งอย่างเดียวนะ
Where I am
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้เต็มเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไป
ขอตัวหนึ่งละกันก่อนไปอ่ะ
สองสองเลย สองได้
สองเองสองเองจังหวะเนี้ย
ปล่อยเมาส์ได้แล้วเพื่อน
ไล่แม่งเลยเราเลือดนักสู้เว้ย ด็อกเตอร์กูบินไปแล้ว เย้ ไอสัตว์ โคตรเอาไอ้เหี้ย อ่าฮะกูได้ของดี ของดีเมืองนนท์
My life to use or dishonor.
โอ้แบบตอนนี้แม่งมันว่ะเหี้ยแม่งเล่นซับแม่งมันว่ะ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
Guide me. Foul desecrator! You face holy wrath!
ถ้าเพื่อนเอาในป้อมผมก็พร้อมในป้อมแค่นั้นแหละ
มันคือฮีโร่อะไรวะที่เล่น
ซับว่ะสายซับอ่ะ เพื่อนดีไป เพื่อนเลยให้แล้วดีไป ไอ้เหี้ยมันสับสนไปหมด
นาน นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เฮ้ยกูโดนทุกอย่างเฮ้ยกูโดนทุกอย่างเอาดิเอาดิกูโดนทุกอย่างเลย โอ้ สวยสเกลเกือบได้สเกลเดินไปปลดอาวุธดิเพื่อนตีแล้วถอยอะ สวย โคสดิเตอร์มาได้หมดเลยนะ ผมทับดีไงที่พวกมันเลยไม่ตายไง ไม่ดูพายุแม่งว่ะไอ้เหี้ย
There are things the Hellborn do that would make most veteran soldiers afraid.
กูไล่ปากวอลให้นี่มันช่วยอะไรสถานะที่รับฟื้นฟูพลังชีวิตอ๋อ ผมออกถึกดีไหมเฮีย
I must protect the Legion.
โอ้ บักโบเต็มบ้านเต็มเมือง
Fail. Soul, guide me. I must protect the Legion.
ใครตรงไหนบอกนะเดี๋ยวไปหา
Where I am most needed. Soul, guide me. I must protect the Legion.
แตกทันเว้ยกูสแต็กให้เองไม่ต้องห่วง คลิปปลาสุดสแต็ก
Soul, guide me. Where I am most needed.
เฮ้ยเอาคลิปปลาเปล่าสแต็กให้เนี่ย
ระวัง
Soul,
เฮ้ยเต็มเลยเพื่อน
guide me. I must not fail.
ให้ใครเปิด
Most needed.
มีแต่ตัวบางๆเลยเรา
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เอ้า
เชื่อไปนู่นแล้ววะ เอาคลิปเข้าก่อนเดี๋ยวเข้าเลย
If I am steadfast, soul will acknowledge me.
เอาแม่งดี เฮ้ยมันตายเนี่ยเพื่อนมันตายนี่ ไม่ต้องห่วงมาด้อนหน่อยไม่ต้องห่วง
I must protect the Legion.
หอคอยซุ่มมัน
สุดจัด
บ่เหลือแล้ว
Where I am most needed. I must.
เฮ้ยคอนนะอย่าคอนนะ เฮ้ยแต่ไม่ใช่มันสี่คนลืมไปสัตว์
As a man or a monster.
โอ้ อ่ามีคนกดให้ผมด้วยเว้ยกดให้ตัวเองอะเฮ้ย
หอคอยซุ่มมัน บ่เหลือแล
ลุ้นลุ้นมีใครกดให้หรือเปล่านะมีใครกดให้หรือเปล่านะอืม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 อ่าอ่าอ้าว
้ว
กูก็ไม่ได้เหมือนเดิม โอเคครับผม Ichor ก็มีประมาณนี้นะครับผม มันมากไอ้เหี้ยฝั่งนั้นเขาเล่นไม่เป็นกันด้วยแหละอันนี้พูดจริงๆเลยฝั่งนั้นเขาแบบเหมือนฝึกเล่นนะเพราะที่โหมดที่ผมเล่นมันเป็นโหมดธรรมดามันเป็นโหมดที่ผมแบบ ฝึกเล่นอะตัวที่ผมเล่นก็คือฝึกเล่นนะครับที่ว่า Ichor มันก็ฝึกเล่นนั่นแหละ แต่ฝั่งนั้นเขาแบบน่าจะเล่นกันไม่เป็นเลยอะโอเคก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ